เอาละครับเป็นหนึ่งช่วงกับรายการ Race Show นะฮะเรามาอยู่ในช่วงของพรหมนิมิตล้อแม็กกับคุณโต้งกนกเทพสวัสดีฮะ
ครับ สวัสดีครับ
พี่โต้งของพรหมนิมิตนะฮะมาร้านพี่ทีไรเสียงนี่โอ้โห
มันมีแต่เครื่องมันดังไปหมด
เรียกว่า มันเป็นอารมณ์ของการทำแม็ก
ครับ
เป็นอารมณ์ของการซ่อมแซม
ครับ
นะฮะแถมยังมีคนวิ่งไปวิ่งมาด้วย
ฮะเนี่ยเหตุการณ์ปกติ
นี่นะฮะถ้าคุณผู้ชมมาเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นถึงเรียกว่าความเป็นกันเองนะฮะ
ฮะ
เรียกว่าบางทีเนี่ยพนักงานเนี่ยยังมานวดแข้งนวดขาให้เลยนะฮะ
นั่น
มีกาแฟเลี้ยง
มีฮะ
นะครับแต่ว่าไม่มีเด็กนวดแค่นั้นเอง
เด็กนวดหาเอาเองฮะ
เอาเองแถวนี้นะครับ
เจ้าของยังหาลำบากเลยฮะ
เป็นคนรักครอบครัวไม่พูดอย่างนี้
ถ้าไม่พูดนะ
ไม่เอานะฮะเราเป็นคนดีของสังคม
จ้า ครับผม
นะครับเอาละคุณผู้ชมครับนี่คือช่วงรายการของเราในการซ่อมล้อแม็กครับแน่นอนว่าแม็กแต่ละตัวอย่างคอนเซ็ปต์พลมิตรครับไม่ว่าล้อคุณจะเป็นอะไรพังดุ้งเจ๊งเบี้ยวขาดเราสามารถ
ฮะ ซ่อมได้ครับ
นะฮะคุณผู้ชมครับเราซ่อมได้ฉะนั้นในวันนี้เคสแรกนะคุณผู้ชมครับมาดูกันหน่อยดีกว่าเสียงโทรศัพท์ดังได้ใจมากนะ
เล้าใจหนูหูมาก
ยัดเข้าไวเลสออกหูคุณผู้ชมเลยอ่ะนี่คือล้ออะไรฮะล้อลูกค้า
ฮะ อันนี้คันเซ่ครับ
เฮ้ยนี่เท่เหมือนกันนะ ดีไซน์ดีมันเป็นอะไรพี่โต้ง
ฮะ โค้ดฮะอันนี้นิดหน่อยตกหลุมเล็กๆน้อยๆเนี่ยฮะ
โอ๊ต นี่คือลูกค้ามาเหรอ
เนี่ยครับลูกค้ามาทำ
ลูกค้ารอเอาได้เลยมั้ย
รอรับเลยฮะนี้
15 นาที
15 นาทีเสร็จ
นะครับอ๋อล้อเฮียเขาเหรอ
ไม่ใช่ฮะล้อคนอื่นฮะ
ล้อใคร อ๋อล้อคนอื่น
ครับผม
พังเนี่ย
นิดเดียว
เอาคุณผู้ชมดูนะฮะ ในการ นี่คือมันเบี้ยวตรงไหนพี่โต้ง
เนี่ยฮะมันจะมีช่วงดึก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 นี่แหละคือที่มันโคตรนะครับ
ต้องแกว่งเร็วหน่อยไหม
ฮะนี่แหละครับ สังเกตดีๆจะเห็นว่าเบี้ยวอันนี้มันทำให้รถสั่น
อ๋อแล้วนี้เราต้องเข้าเครื่องอะไรฮะ
อ๋อเป็นเครื่องดัด
เครื่องดัด
เครื่องรีดออกมา
นะครับเครื่องรีด15
ครับผม
นาทีเท่านั้น
ใช่ครับ
ราคาในการซ่อมเท่าไหร่
ก็ประมาณ500-600 บาท
500-600 บาท
ครับผม
ก็จะเรียบเหมือนเดิมขับจะไม่มีพวงมาลัยสั่นเป็นเจ้าเข้า
เรียบร้อย ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวลองดูแล้วกันผู้ชมฮะเคสง่ายๆแบบนี้เราจัดให้ทางพรหมนิมิตคุณจำไว้เลยนะฮะเมื่อล้อคุณจะเป็นอะไรก็ตามทางร้านบอกให้เปลี่ยนหรือว่าบอกราคาที่มันแพงเกินไปหรือว่าต้องส่งเคลมโรงงานนี่ฮะโรงงานของพวกมันนะครับ
ครับ
นี่คือโรงงานของเรา
เขาโรงงานของเรา
นะฮะแล้วคุณผู้ชมจำไว้นะฮะอย่าไปโดนใครหลอกเสียเงินเสียได้ครับแต่อย่าเสีย
ข้างโง่
ความรู้แล้วก็ทางงู
ครับ
นะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาลุยกันดีกว่า
ครับผม
บอกแล้วนะฮะเคสง่ายมากๆเมื่อกี้ครับ15 นาทีก็สำเร็จผลและสำเร็จนะฮะกับล้อแม็กดีๆนะครับแน่นอนนะคุณผู้ชมครับล้อดุ้งล้อพังล้อมีปัญหาขับพวงมาลัยสั่นหรือคุณอยากจะเปลี่ยนยางนะฮะคุณสามารถมาที่พรหมนิมิตได้นะครับก็เขาเป็นตัวแทนจำหน่ายยางแบบส่งออกด้วยนะฮะแล้วก็หลักๆคือซ่อมล้อแม็กให้มีประสิทธิภาพดีที่สุดนะฮะสนใจติดต่อรับบริการนะครับ 0816565333 คุณโต้งกระหนกเทพนะฮะกับพรหมนิมิตนะครับเขาบอกว่าถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยลดราคาหนักๆเลยนะครับแต่ว่าเป็นผู้ชายนี่ก็ตามมีตามเกิดไม่ใช่อ้าวพี่โต้งมาแล้วก็มานี่นี่คุยกันหน่อยเมื่อกี้ล้อแม็กซ่อมนี่15 นาทีทำไมเร็วจัง
ครับ
เร็วนะ
เร็วฮะเร็ว
ทำไมเป็นคนทำอะไรเร็วๆอ่ะเสร็จเร็วตลอด
เฮ้ยไม่ใช่นะบางอย่างก็ช้า
ไม่เสร็จเร็วตลอดเลยล้อแม็กเนี่ย
ล้อแม็กนะฮะ
เอาละคุณผู้ชมครับวันนี้ขอบคุณพี่โต้งด้วย
ครับครับครับ
อย่าลืมนะฮะโทรหาคุณโต้งได้นะครับ เรื่องของล้อแม็กเรื่องของยาง เพราะที่นี่เนี่ยส่งออกยางด้วย
ครับ
ยี่ห้ออะไรก็ตามคุณโต้งจัดให้ได้หมดอ่ะ
ครับ จัดได้ครับ
ติดตามแล้วกันนะฮะเดี๋ยวชมช่วงต่อไปของรายการ Race Show ครับ
ครับ